พริกกับเขา ผักเขาก็มีมะระนี่แหละค่ะมะระจีนมะระไทย โหระพานิดหน่อยใบข้าวตองบักแข้งบักเขือสะระแหน่กะหล่ำต้นหอมบักทั่วค่ะมากินข้าวเช้านำกันค่ะพี่น้องทักทายจากทางเยอรมันเนาะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะมาค่ะมากินก้อยหมูนำกันค่ะข้าวเช้าจากทางเยอรมันจ้ะพี่น้อง สิบโมงเช้า ข้าวเช้าหลังเลิกงานจ้ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมเด้อค่ะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ มาลุยกันเลยค่ะปั่นข้าวเหนียวคุยรุดจ้ะ ก้อยหมูกดแบบเงากินยักในกระแซ่บคือเก่าล่ะค่ะ กินลาบกินก้อยนี่ผักหลายๆมันจังแซ่บเนาะค่ะ พี่น้องท่านใดบ่ทานดิบกะ ก้อยเราไปขัวกันเลยเด้อค่ะนี่เขาใส่เป็นหมูแบบหมูเนื้อล้วนๆเอามาสับเองเนาะค่ะบ่มีมันค่ะแซ่บ อืมอืม หอมบักนาว ก้อยยำได้ก็แซ่บก้อยส้ม ผักสวดโจโก้คือเก่าค่ะ อืม ซื้อหมูเนื้อแดงมาแพ็คหนึ่งพี่น้องมาสับ สับสับแล้วมาก้อยแซ่บ อืม เขือ อืม นิ้วโป้ดักใส่นี่อืม ต้นหอมจากแปลง กะหล่ำก็มี มะระจีน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะมะระจีนแบ่งมาให้อยู่ให้กินนำค่ะ ขอบคุณที่เอามาฝากค่ะ อืม อืม บ่ขมได้กินสด อืม ใส่ข้าวคั่วพริกป่นคั่วใหม่ๆหอมๆ มะระไทย แซ่บแซ่บ มาเลยพี่น้องเด้อกินนำกันค่ะ ใบคาวตอง ซิมกะหล่ำก่อนมัน ก้อยหมูก้อยบักนาว ก้อยแบบไม่แห้ง อืมอืม อืม แบบข้าวตอก ม่วนใจม่วนใจอืม คนมากินผักแล้วค่ะกินในสุผักแล้วค่ะ ต้นหอมงามงาม ต้นหอมก็ได้ ปลูกเอง งามได้งามดี เห็นต้นหอมนี่แหละค่ะพี่น้องก็เลยจัดลาบก้อยเลยค่ะ เห็นต้นหอมงามก็เลยจัดให้นี่ก้อยหมู มาส่วนให้แซ่บน้ำอีกแล้ว มะระนี่กินสดมันจะบ่ค่อยขมเด้อพี่น้อง แต่อันนี้ สิขมคักกว่าอันนี้ อันนี้กินสดนี่สิบ่ขมเลย ผักก็หลายอย่าง กินครบหมดทุกอย่างเลยล่ะ แซ่บทุกผัก แดงงามถึงก็ต้องพริกลูกจุบแต่บ่เผ็ด ไม่เข้าต่อ อืมหมุนใจกันเลย